สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสามพับยักษ์มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยโดดเด่น น่ารักมาก แล้วก็ใช้งานดีมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นขายดีตลอดต่อเนื่อง เจ็ด ปีซ้อนที่บอกว่าขายดี เพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะค่ะพี่ๆขาจระเข้หนึ่งตัวเนี่ยจะผลิตรุ่นนี้ได้แค่หนึ่งใบเท่านั้น มาแต่ละรอบเนี่ยสีหนึ่งมีมาแค่สองใบสามใบ บางที สองสาม เดือนมาที ช่วงจังหวะดีๆอาจจะมีมาเดือนละหนึ่งครั้ง หรือบางทีหายไปเป็นปีก็มีทำให้มาทุกรอบหมดรอบ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สามพับยักษ์จระเข้เข้ามาใหม่ล่าสุดน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีขาวเลยนะคะจระเข้สีขาวเป็นสีที่ทำยาก แล้วก็ได้รับความนิยมสูงมาก หายากมากด้วย และที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋ก็ถูกที่สุดมากๆด้วย เอาละค่ะ ดูความสวยกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับรุ่นนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ แปด นิ้วสูง สี่ นิ้วครึ่ง ผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ใช้บริเวณขาเรียบลายเกล็ดมังกรหนึ่งตัวจะทำได้แค่หนึ่งใบเท่านั้น นะคะหนึ่งตัวจะมีทั้งหมดสี่ขาหนึ่งตัวจะมีทั้งหมดสี่ขานะคะ ขาหน้าสองขาเล็กค่ะทำไม่ได้นะคะ เราจะเน้นขาหลังใหญ่ๆ ขาหลังใหญ่ๆอวบๆเลย ฝากระเป๋าหนึ่งชิ้นลำตัวหนึ่งชิ้น หนึ่งตัวของจระเข้ตัวใหญ่จะผลิตรุ่นนี้ได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นพี่ๆขาปกติแล้วเนี่ยน้องเอกขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวเนี่ยไปเห็นมากับตา นะคะบนห้างขายอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วน้องเอกจัดให้ในราคาพิเศษมากเลยตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รุ่นนี้มีกี่ใบคะสีขาว อ่ะหยิบสีขาวมาค่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะโชว์สีขาวให้พี่ชมทั้งหมดนะคะ มีแค่สามใบเท่านั้นพี่ๆขา นี่ถ้าอยากได้จระเข้ตัวใหญ่ๆอวบๆนี้ใบนี้เป็นยังไงคะ ว้าว เห็นลายใหญ่ๆแบบนี้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าจะต้องผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่มาก ทีนี้น้องเอ๋โชว์ทีเดียวสามใบพร้อมกัน เห็นไหมคะ แต่ละใบจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันเลย ถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่ปลอมทันที ต้องเน้นต้องย้ำนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สวยทั้งสามใบนะคะพี่ๆขาสวยทั้งสามใบเลย ต่อไปค่ะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีแดง สีแดงวายมีใบเดียว รุ่นนี้เนี่ยพี่ๆขา ถือสวยมากสะพายสวยมาก cross body สวยมาก ผลิตจากขาเรียบเกรดมังกรนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้ว ทักแชทได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะตลอดตลอดระยะเวลาเจ็ดปีมานี้น้องเอ๋ตอบข้อความทุกวันยกเว้นวันที่ไม่สบายนะคะซึ่งเจ็ดปีมาเนี้ยไม่เกินสิบครั้งที่น้องเอ๋ไม่ได้ตอบข้อความนอกนั้นคือตอบทุกวันและน้องเอ๋ใจดีมากพี่ๆขาสนใจสินค้ารุ่นไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะจะขอดูภาพเพิ่มเติมขอดูสีนั้นสีนี้ได้หมดน้องเอ๋และทีมงานยินดีรับใช้พี่ๆทุกๆท่านนะคะทีนี้มาดูสีแดงไวน์กันค่ะพี่ๆขาเนี่ยที่น้องเอ๋ไปเห็นมานะพี่ๆนะราคาของกระเป๋ารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทราคาคือห้างจระเข้หนึ่งตัวผลิตได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้สำหรับพี่ๆที่ไม่ต้องการ พกของมากพกของหนักจะต้องถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนนะคะขอมือถือกับ ตังนะคะช่องใช้งานด้านในนะคะพี่ๆขาก็จะมีสองช่องใช้งานแล้วก็จะมีช่องซิปด้านหน้านะคะแล้วก็ใส่บัตรได้นิดหน่อยเป็นการใช้งานแบบเบาๆแต่มันสะดวกมากมันสะดวกมากเวลาใช้งานรุ่นนี้สาวๆที่รับรุ่นนี้ไปต้องบอกเลยว่าประทับใจทุกท่านเลยต่อไปค่ะน้องเอ๋จะให้ดูเป็นสี เขียวมรกต ดูหลายๆใบค่ะ สีเขียวมรกตนะคะพี่ๆขาดูหลายๆใบคือสวยทุกใบเลยสีเขียวเนี่ยเวลาใช้งานออกมานะคะเห็นไหมคะรุ่นนี้เป็นกระเป๋าสะพายขนาดเล็กก็จริงแต่มันสวยและน่ารักมากถ้ามีของเข้ามาใหม่น้องเอ๋จะอัปเดตให้พี่ๆชมตลอดเลยเพราะว่าเป็นรุ่นที่มีสาวๆถามหากันมามากเลยทีเดียวหลายๆท่านเนี่ยมารับชมน้องเอ๋แล้วก็ย้อนดูคลิปวิดีโอต่างๆย้อนหลังเนี่ยถูกอกถูกใจรุ่นนี้กันเยอะเลยนะคะน้องเอ๋จะใช้งานให้ดูแบบคร่าวๆสวยหรูแข็งแรงทนทาน ถูกอกถูกใจแน่นอน แล้วก็ใช้งานดี หยิบจับสะดวกสบายเห็นไหมคะเวลาใช้งานสะดวกสบาย เลิศนะคะใส่ โทรศัพท์เห็นไหมคะอ่ะใส่โทรศัพท์สะดวกสบายเนี่ยค่ะใช้งานแบบเบาๆแต่สวยและเลิศถือใช้งานหรือถือออกงานได้เลยรุ่นนี้จึงเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่สาวๆหลายๆท่านถูกใจมาก นะคะถ้าไม่อยากพกของหนักเนี่ยน้องเอ๋แนะนำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายไซส์เล็กรุ่นนี้ ถือไปไหนมาไหนสะดวกมากเลยแล้วก็เข้าได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกสไตล์ด้วยนะคะสำหรับสำหรับงานตัวนี้พี่ๆขาดูนี่สีเขียว หนังสวยหนังเงามากราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะ ถูกเหลือเกินถูกมากนะคะจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสมัยก่อนเนี่ยน้องเอ๋ขาย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะพี่ๆขาราคาปัจจุบันนี่แบบ ถามว่ากว่าจะได้ของมาก็นานนานแล้วราคานี่ก็สุดแสนจะพิเศษมากๆเลยนะคะต่อไปค่ะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็น สีเขียวขี้ม้า สวยมากพี่ๆค่ะแล้วก็สวยทุกใบด้วย เห็นไหมคะแต่ละใบลวดลายนั้นไม่ซ้ำกันเลย เป็นความงามตามธรรมชาติ แบบของใครของมันเป็นงาน Limited Edition ทุกใบที่บอกว่าเป็นงาน Limited Edition ทุกใบถึงจะเป็นรุ่นเดียวกันสีเดียวกันแต่ลายไม่เหมือนกันนะคะสะพายข้างก็สวยเนี่ยค่ะรุ่นนี้คือตัวสายสะพายยาวจะเป็นสายหนังวัวปรับระดับได้นะคะ เขียวขี้ม้า พี่ๆดูความสวย ความสวยของหนัง สีสวยมาก ใช้ดีมากนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่ารักมากๆเลย พี่ๆถ้าจะเอากระเป๋าที่เอาไปไว้ใช้งานทุกวัน พี่ๆจะไม่ผิดหวังเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ อ่ะดู เปิดให้ดูด้านในสีเขียวขี้ม้า หนังสวยมากค่ะด้านใน เห็นไหมคะอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปน้องเอ๋จะให้ดูเป็นสีเทา โอ้โห พี่ๆขาสีเทาสำหรับรุ่นนี้เนี่ยสีเทาเนี่ยนานๆจะมีมาสักทีหนึ่ง จะไม่ได้มีมาตลอดนะคะ ของน้องเอ๋เนี่ยใช้อยู่ทั้งหมดมีดำมีเทา มีเขียวแล้วก็มีโรสโก ใช้ทั้งหมดคนเดียวสี่สีเลยค่ะ รุ่นนี้เพราะว่าเป็นรุ่นที่น้องเอ๋ชื่นชอบมาก เวลา ใช้งานในชีวิตประจำวันค่อนข้างสะดวกสบายแล้วออย่างสีเทาเนี่ยก็เข้าได้กับเสื้อผ้าทุกสีนะคะเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยแล้วก็เรียบหรูดูดีมากๆเลย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วทักแชทมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ รับรองได้เลยว่าพี่ๆจะได้กระเป๋าหนังจระเข้แท้ไปไว้ใช้งานอย่างแน่นอน ความสวยไม่ต้องห่วงค่ะ กระเป๋าของน้องเอ๋เนี่ยมีดีไซน์ที่สวยเรียบหรูและใช้งานดี ตัววัตถุดิบก็เป็นที่เตะตาเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ไม่ได้มีจำหน่ายทั่วๆไป ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ไม่ได้มีขายทั่วๆไป ราคาสินค้าประเภทนี้ปกติก็สูงมหาโหดอยู่แล้วนะคะ พี่ๆขาดูด้านในสีเทานะ บริเวณฝากระเป๋าลำตัวผลิตจากหนังวัวซับในเป็นซับหนังผสมผ้า นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปชมสีต่อไปกันเลย ต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตมีสองใบ สีน้ำตาล สวยมากพี่ๆขาเนี่ย สีน้ำตาลก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ใช้งานได้ทุกโอกาสจริงๆ มีความสวยมีความคลาสสิกมาก เป็นสีที่ เป็นสีที่ให้พลังงานความสุขความอบอุ่นและดึงดูดนะคะ เป็นสีที่ดึงดูดได้ดี ดึงดูดได้ดีมากๆ เพราะว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้อยู่ใกล้สีของอสีน้ำตาลเนี่ย เป็นสีของต้นไม้ใช่ไหมคะ ทำให้คนนั้นมีความสุขเป็นสีอีกหนึ่งสีที่มีพลังงานดึงดูดสูง แล้วก็เป็นสีที่ขายดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเฉดสีไหนก็ตาม น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มขายดีหมดเลยนะพี่ๆนะ ดูสีน้ำตาลค่ะ นี่คืออีกหนึ่งสีที่ขายดีมากนะคะอ่ะดูแลรักษาง่าย ความหมายดี แล้วก็เป็นสีที่ทรงพลังอีกหนึ่งสีด้วย ต่อไปนะคะเราจะให้ชมเป็นสีดำ อันนี้ก็คือสีแห่งความเรียบหรูเป็นอมตะตลอดกาล เป็นอมตะตลอดกาล ลูกค้ารับรุ่นนี้ไปหลายปีแล้วนะคะ ก็ยังมาคอมเมนต์ให้บอกว่าอุ้ยรุ่นนี้คือแบบไม่ต้องดูแลรักษานะ กระเป๋าก็ยังสวยยังใหม่และยังใช้งานดีแถมเงาขึ้นอีกด้วย พี่ๆขาทุกครั้งที่เราเห็นรีวิวรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยมาช่วย ต้องบอกเลยว่ามาช่วย confirm มารีวิวให้เยอะแยะมากมายเลยเวลาน้องเอ๋ไลฟ์สดนะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถ้าพี่ๆได้ใช้งานแล้วพี่ๆจะจะประทับใจในเรื่องของอการใช้งานของเขาแล้วก็ตัววัตถุดิบของเขานะคะตัววัตถุดิบก็สวยค่ะไอเรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครจริงๆน้องเอ๋เน้นมากเลยทั้งเน้นทั้งย้ำเลยนะคะเพราะว่าอะไรมันทำยากมันมีต้นทุนที่สูงมันสวยงามจริงๆมันหรูหราจริงๆแข็งแรงทนทานมากๆมันคุ้มอะค่ะพี่ๆขาในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยใช้ได้เป็นสิบปีเนี่ยพี่ๆขามันคุ้มนะมันคุ้มมากๆเลยต่อไป สีน้ำเงินว้าวสวยมากเลยนะคะบริเวณขาเรียบเกร็ดมังกรหนังก็จะเป็นเกร็ดเกร็ดซ้อนๆกันนะคะซึ่งบริเวณเนี้ยจะเป็นบริเวณที่มีน้อยเมื่อเทียบกับลำตัวเมื่อเทียบกับด้านหลังบริเวณขาเรียบจึงมีน้อยมากนะคะแล้วก็ ทำยากด้วย แล้วจะต้องคัดจระเข้ตัวใหญ่ๆด้วยเพราะหนังชิ้นนี้มีน้อยจะได้กระเป๋าไซส์แปดนิ้วเก้านิ้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะพี่ๆขาดูสีน้ำเงินค่ะ เห็นไหมคะสวยทุกใบ สวยทุกใบดูความสวยของหนังใกล้ๆเห็นไหมนี่คือหนังเป็นเกล็ดๆซ้อนๆกันอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะลายสวยแผลลึกแผลยาวไม่มีน้องเอ๋ก็คัดมาให้อย่างดีอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆขารุ่นนี้คือถ้าได้เข้ามาแล้วเนี่ยน้องเอ๋จะต้องรีบนำมาอัปเดตเลยนะคะว่ารอบนี้มีสีอะไรอะไรเพราะว่าเป็นรุ่นที่สาวๆหลายๆท่านสามารถซื้อได้มากกว่าหนึ่งสีนะคะถือออกมาแล้วมันสวยจริงๆสะพายออกมาแล้วมันสวยจริงๆค่ะต่อ <coughs> ขออภัยค่ะต่อไปน้องเอ๋จะให้ดูเป็นกระเป๋าซิปคู่ฝาหน้า สีชมพูอย่างเดียว อันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะคะอันนี้คือราคาโปรโมชั่นและน้องเอ๋มีแค่สี่ใบเท่านั้นปกติขาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเป็นไซส์เก้านิ้วแต่รอบนี้ที่น้องเอ๋ได้มาจะเป็นไซส์แปดนิ้วบริเวณขาเรียบเกล็ดมังกรนะคะกว้างแปดนิ้วสูงห้านิ้วหนาสองนิ้วนะคะพี่ๆขาเป็นสองซิปฝาหน้า ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าทางผู้ผลิตเนี่ยคือเขาไม่มีสีอื่นจริงๆ ไซส์ไซส์นี้สีเนี้ยมีแค่สีเดียวน้องเอ๋จึงได้ราคาพิเศษจากปกติขาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้น้องเอ๋โปรให้และมีแค่สี่ใบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพี่ๆขาดูนะ ดูนะคะ สีอ่อนก็สวยให้ดูสีอ่อนก่อนนี่สีอ่อนหนังสวยมากลายสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะสีอ่อนนี่ค่ะเมื่อเทียบกับสีเข้ม สวยทั้งคู่นะคะสวยทั้งคู่อันนี้คือราคาพิเศษราคาโปรนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาสวยทุกใบค่ะพี่ๆดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะสีเข้มก็สวยสีอ่อนก็สวย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทขอย้ำเลยนะคะเดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านในอันนี้คือทางผู้ผลิตเนี่ยมีแค่สีเดียวน้องเอ๋จึงได้ราคาพิเศษนะคะพี่ๆแล้วก็มีน้อยด้วยปกติเนี่ยใบเนี้ยขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ อ่ะดูด้านในค่ะ ซับในก็จะมีสองช่องใช้งานรุ่นนี้เนี่ยเวลาใส่เงินสดนะคะ ก็จะแบ่งช่องได้ค่อนข้างเยอะแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยมันก็จะมีความสวยแล้วก็เป็นระเบียบมากๆใส่มือถือใส่เงินเหรียญได้สบายเลยค่ะพี่ๆค่ะอ่ะถ้าพี่ๆอยากจะใส่บัตรจะใส่ช่องด้านหน้าก็ได้หรือแม้แต่เครื่องสำอางชิ้นเล็กชิ้นน้อยรุ่นนี้ก็ยังสามารถพกพาได้เลยถือว่าคุ้มค่ามากเลยงานโปรสำหรับสีชมพูสวยๆน่ารักน่ารักนะคะวัตถุดิบก็จะเป็นหนังจระเข้แท้นะคะพี่ๆค่ะสนใจตัวไหนก็ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ